สวัสดีครับ ผมนายภาคิน สนุพัฒนาชัย อายุ สี่สิบเจ็ด ปี มีปัญหาเรื้อรังกับสุขภาพมานานหลายปี เนื่องจากป่วยเป็นโรคไตเรื้อรัง การรักษาของผมก็รักษาไปตามอาการ อยู่อย่างนั้นหลายปี เพราะคุณหมอบอกว่าโรคไตไม่มียารักษา ให้ควบคุมอาหาร และดื่มน้ำเยอะๆ และทานยาที่คุณหมอจัดให้ ด้วยความที่ผมอยากหาย ก็เลยหันไปพึ่งตัวช่วยทางเลือกพวกอาหารเสริมหลายๆอย่างที่มีหลายๆคนแนะนำบอกว่าดี ลองทานอยู่ระยะหนึ่ง พอคุณหมอนัดเจาะผลเลือด ปรากฏว่าค่าไตผมไม่ได้ดีขึ้นเลย มันกลับแย่ลง ผมก็เลยหยุดทานไป จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่สาวแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์อูมิและฮาร์ทนี่ครับ บอกว่ามีคนที่รู้จักเป็นโรคไตทานอูมิและฮาร์ทแล้วค่าไตดีขึ้น ผมก็เลยสั่งแบบทดลองมาทานดูก่อน สิบ วัน หลังจากที่ทานไป สิบ วันแล้ว อาการที่เคยเหนื่อยง่าย ไม่ค่อยมีแรงผม มันก็เริ่มดีขึ้น หลังจากนั้นผมก็สั่งทานเรื่อยมาจนครบ หนึ่ง เดือน พอคุณหมอนัดเจาะผลเลือด ปรากฏว่าค่าไตของผมดีขึ้นมาก ค่าครีเอตินีนลดลงจาก สี่จุดเก้า เหลือ สามจุดเจ็ด หลังจากนั้นผมก็สั่งทานเรื่อยๆมา การรับประทานก็ง่ายนิดเดียวครับ แค่ฉีกซองแล้วดื่ม แค่นี้เองครับ พกพาก็ง่าย สะดวก ดื่มได้ทุกที่ สุดท้ายนี้อยากแนะนำให้หลายๆท่านที่มีปัญหาสุขภาพเหมือนผม หันมาลองผลิตภัณฑ์ของอูมิดูเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ขอบคุณผลิตภัณฑ์ของอูมิและฮาร์ทที่ทำให้ผมมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ทุกวันนี้ครับ ขอบคุณครับ